สวัสดีค่ะ ส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะยินดีต้อนรับนะนักเรียน The Angel Spiritual ออนไลน์ทั่วโลกนะคะ สู่เพจ The Angel Spiritual นะคะ วันนี้ครูส่งพลังนะคะ แห่งความรักอันบริสุทธิ์เนาะจากสายน้ำของธรรมชาตินะ วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดพะเยาก็ขอส่งมอบความรู้สึกนะรักจากหัวใจที่ตื่นรู้นะคะ ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องราวใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ อุปสรรคนะคะทางด้านความคิดจิตใจแล้วก็รวมถึงการค้นหาตามหาจิตวิญญาณในตัวเรา หรือการค้นหาคำตอบบางประการที่ว่าชีวิตนี้ของเราจะมีโอกาสได้เจอตัวเองหรือไม่นะคะ บางครั้งการที่เราอาจจะใช้เวลานะแทนที่จะต้องมานั่งค้นคว้าค้นหาวิจัยนะหรือตึกตองต่างๆนานาเพื่อที่จะได้คำตอบบางประการนะคะ เราอาจจะต้องออกเวลานะออกเดินทางนะหาสถานที่บางที่นะคะแล้วก็บรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติที่สุด คุณรู้หรือเปล่าว่าในช่วงเวลานะคะหนึ่งถึงสองนาที หรือว่าเวลาครึ่งวันในตัวเราแล้วแต่นะกำหนดนะคะกฎเกณฑ์แต่ละช่วงเวลาของเราว่าเราจะมีระยะเวลาเหล่านั้นเนี่ยนานแค่ไหนนะคะ ลองใช้เวลาสักวันหนึ่งนะครึ่งวันนะหรือว่าอ่าหนึ่งถึงสองนาที ในการออกไปนะสูดสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติต่างๆ ที่เราคิดว่าบางทีมันไม่มีคำตอบอะไรเลยอยู่ตรงนั้นนะคะไม่มีความจริงบางอย่างซ่อนให้กับเราได้เข้าใจได้ค้นคว้าแล้วก็ได้ตามหานะคะ รู้หรือเปล่าว่าคำตอบจากการที่เรานั่งเล่นเฉยๆจากการที่เราเดินเอาเท้าแหย่ลงน้ำนะคะ มันอาจจะมีคำเฉลยบางประการที่คุณต้องการค้นหาคำตอบในนั้น วันนี้ขอส่งช่วงเวลาดีๆค่ะ ที่มีความสุขนะคะ ให้นักรบแห่งแสงสว่างทั่วโลก มีหัวใจแห่งการตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะ มีความรักจากการที่เริ่มต้น ที่เราได้มีโอกาสรู้จักตนเองก่อนนะ วันนี้ขออนุญาตส่งพลังดีๆนะคะ ให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ และด้านหลังของครูนี้ เป็นสายน้ำค่ะ ที่หล่อหลอมออกมาจากธรรมชาติแท้และดั้งเดิมของเขานะคะ พวกเราทุกคนมีธรรมชาติของความเป็นดั้งเดิมแท้นะของจิตวิญญาณในตัวเรานะคะของชีวิตในตัวเรา อยู่ที่ว่าเราจะกลับเข้าหาธรรมชาติของเราได้เมื่อไหร่ ดังนั้นการที่คุณเริ่มต้นเดินทางนะมีโอกาสได้พบครูบาอาจารย์อริยปราชญ์ต่างๆนะคะ ให้ความรู้ความแนะนำกับคุณ แล้วก็คุณได้เริ่มต้นที่จะก้าวขานะคะออกจากชีวิตของตัวคุณเอง วินาทีนั้นค่ะ คุณจะพบเจอ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะที่ยากเหลือเกินว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้รู้จักหรือเปล่า และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะครูขออนุญาตส่งมอบค่ะบรรยากาศนะแห่งความบริสุทธิ์นะคะ จากเสียงน้ำและก็ความรักนะคะ ความชุ่มฉ่ำนะจากสายน้ำนี้ ให้พวกเราทุกคนมีกำลังใจและก็กำลังจิตที่ดีในวันนี้ด้วยค่ะ ด้วยรักจากหัวใจนะคะครูปุ้ยแม่ครูน้อยค่ะ ในห้องเรียน The Angel Spiritual ค่ะ